ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับรายการอาเซียนคัพนะคะ เราก็ได้ ทีมแรกที่เข้าไปรอในรอบตัดเชือกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เนี่ยก็เป็นการเจอกันนะคะ ระหว่างเวียดนามกับสิงคโปร์นะคะ ทุกคนซึ่งเวียดนามอ่ะเอ่อเขาได้ประตูตุนไว้แล้วสองลูกนะคะ เมื่อนัดที่เขาอ่ะไปเยือนสิงคโปร์นะคะ ในการแข่งขันปีนี้ไม่มีกฎ away goal นะคะ ก็จะนับเป็นประตูสะสมนะคะ เวียดนามนำ สองศูนย์ นะ ถ้าเป็นประตูรวม แล้วก็ในเกมนะคะ ทุกคนใครได้ดูบ้าง เปิดหน้าแรกอยู่นะ ใช่ไหมคะ ทุกคนในในครึ่งแรกนะคะ ก็คือคือเวียดนามก็น่าจะเอาเขาเรียกว่าอะไรอะเอาใจแฟนบอลน่ะ entertain เนาะเล่นเกมบุกอะไรอย่างงี้เนาะส่วนสิงคโปร์เนี่ยเอาจริงๆเขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกเหนือจากที่จะต้องแบบ สู้นะคะ ทุกคนก็ต้องเปิดแกต้องเปิดเกมบุกแล้วมันก็แลกกันนะคะ ในช่วงครึ่งแรกก็สนุกดีนะ มันจบสกอร์ที่ สามหนึ่ง นะคะ ในเกมนะ ก็ประตูรวมเนี่ยก็กลายเป็นชนะเออเวียดนามชนะไป ห้าหนึ่ง นะคะ ทุกคน คือถ้าเวียดนามแพ้เนี่ยประหลาดนะ เพราะว่าเขาเป็นชุดใหญ่นะคะ ทุกคน แล้วเขาก็เตรียมตัวอย่างดีเก็บตัวแบบจริงจังนะคะ ทุกคนคือเขาเน้นสุดๆในรายการนี้นะคะ ทุกคนก็แน่นอนนะคะ ก็เวียดนามเอาชนะไปได้นะคะแล้วก็เป็นทีมแรกนะคะ ที่เข้าไปรอแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ทุกคนในเกมนี้สำหรับอีฉันนะอีฉันยังรู้สึกประทับใจลูกยิงไกลของสิงคโปร์นะ คือสิงคโปร์เนี่ย จุดอันตรายของเขาอ่ะอีฉันว่าลูกยิงไกลนะแล้วก็ในนัดนี้นะคะ คนที่ฉันเออชื่นชอบตั้งแต่นัดที่เจอกับไทยแล้วนะ ก็คือเคียวงะนากามูระนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ได้ลงเล่นนะคะ ซึ่งเลกแรกอะไม่ได้ลงอีฉันไม่แน่ใจว่าที่ไม่ได้ลงเนี่ยเป็นเพราะว่าเก็บเป็นแบบ ไพ่ลับในเลกนี้หรือเปล่านะคะ ในในนัดที่สองหรือเปล่านะ เพียงแต่ว่าเป็นกองกลางที่แบบเป็นศูนย์รวมใจของทีมสิงคโปร์เลยนะคะ ทุกคนก็เล่นดีนะ ส่วนอีกคนนึงฟาริสนะคะ ทุกคนถ้าใครคุ้นๆก็น่าจะจำกันได้คนนี้เคยเล่นตั้งแต่นู่นอะสมัยเจชนาทิพย์เล่นรายการเนี้ยนู่นเลยสมัยแบบโคซิโก้คุมอะแต่คนนี้ก็เล่นนะของสิงคโปร์อะก็เล่นกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ สิงคโปร์อีฉันยังชื่นชอบ ลูกยิงไกลของเขานะ ก็เป็นอะไรที่เลิศนะคะทุกคนแล้วก็ทำได้ดีสำหรับลูกยิงไกลนะคะ แต่ว่า เออมันก็ไม่ดีพอนะคะ ที่จะเอาชนะเวียดนามในบ้านได้นะคะ ทุกคนเกมนี้นะ เอ่อในมโนของอีฉันนะอีฉันนะอยากให้สิงคโปร์ชนะในเวลา สองศูนย์ มันก็จะมีสกอร์เท่ากัน สองสอง ใช่ไหมคะ แล้วก็อยากให้มีการยิงจุดโทษ และก็อยากให้ยิงจุดโทษสิงคโปร์ชนะ ในบ้านเวียดนาม โห ดูดิ ว่าแฟนบอลมันจะ crazy กันขนาดไหน มันคงคลั่งกันมากอะทุกคน คือเท่าที่ดูวันนี้นะ แฟนบอลเข้าไปแบบอุ้ยเต็มสนามแล้วก็ตะโกนเชียร์ คือเวียดนามเขาคลั่งฟุตบอลมากๆนะคะทุกคน เออ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นไปตามที่อีฉันมโนเนี่ย โอ้โห บอกเลย สะเทือนจักรวาล <laughs> แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันไม่ได้เป็นตามที่อีฉันแบบคิดไว้เนาะ ก็เรื่องจริงก็คือเวียดนามเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์ไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ จบที่ สาม ประตูต่อหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เออในเกมนี้เนี่ยก็สร้างดาวซันโวของรายการณปัจจุบันนี้ด้วยนะคะทุกคน ก็เป็นเออเหงียนซวงซานนะคะ ที่เขาเป็นชาวบราซิลโอนสัญชาติอะทุกก็สำหรับทีมชาติไทยนะคะ จะแข่งกับทีมชาติฟิลิปปินส์วันพรุ่งนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะทุกคนใครว่างๆก็ไปดูกันหน่อยทุกคน คือโปรแกรมมันมาจัดแบบแข่งช่วงสิ้นปีแบบนี้เนาะไม่เลิศเลยนะ อีฉันจำได้ว่ามันเคยจัดแล้วเราก็ฉลองแชมป์ในบ้านเราอะ ช่วงปลายปีจริง แต่ว่ามันไม่ใช่สิ้นปีแบบนี้ อืม แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค พรุ่งนี้นะคะ สามสิบ ธันวาคมนะคะ ไทยเปิดบ้านเจอฟิลิปปินส์นะคะ แข่งที่ราชมังคลากีฬาสถานเวลา สองทุ่มตรงนะคะทุกคน บัตรยังเหลือก็ซื้อบัตร แล้วก็ถ้าใครว่างก็เข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยในสนามนะคะทุกคน นัดนี้นี่ไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบมีข้ออ้างแล้วนะ แพ้ไม่ได้ ถ้าเราอยากลุ้นแชมป์นะคะทุกคน พรุ่งนี้เนี่ยเงื่อนไขคือชนะเท่านั้นนะคะทุกคน ก็มาลุ้นมาเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะคะทุกคน และสำหรับใครที่ไม่สะดวกไปดูที่สนามก็รอติดตามได้เลยทางไทยรัฐทีวี เอ ไอ เอส Play บี จี Sport นก Plus Facebook รวมไปถึงช่อง True Sports ด้วยนะคะทุกคน วันนี้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ไปก่อนแหละ บาย